โอเคครับผมก็สวัสดีด้วยนะครับอยู่กับผมนนทวัฒน์ nt แล้วก็ มึงชื่อนี nt ต่อไปเนี่ย
เออนี่ nt
ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับไอ้ไอ้ไว้คือไอ้ไอ้เนี่ยมันทำอะไรเจมบอกไปดิบ้างกูเหี้ยพูดว่ะ
มันอยู่ในห้องมึงกับน้องมิ้น
กูคือกูไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมันถึงยังไม่เลิกยุ่งยังไม่เลิกตอแยยังไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยปวดหัวกับแม่งนั่นนี่นะ ผมเหนื่อยนะบางทีนะผมไปทำงานทำอะไรมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมาเห็นภาพบาดตาบาดใจนะผมไม่เข้าใจเลยว่าว่าผมต้องทำยังไงไปต่อไปนะให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยดิว่าให้ผมทำยังไงคือจะมาบอกว่าเออเนี่ยมิ้นมันไม่เลือกสักทีคือไม่ถูกนะครับคือมิ้นน่ะเขาเลือกผมแล้วแต่ไอ้มันไปตอแยถูกไหมเนี่ย
ส่งกลับสุรินทร์
มายุ่งกันไม่เท่าไหร่คืออยู่ในกันในห้องผมเนี่ยผมรับไม่ได้จริงๆเว้ยผมจะพามาดูว่าอันนี้คือห้องผมที่ผมทำไว้เป็นห้องนอนผมนะมาดู
ไม่จะใส่โม่งมาใหม่นะ
ไม่กูไปทำงานมา
นะ
ทำกะไปทำงานมาเหนื่อยๆทำไมต้องเจอภาพบาดตาบาดใจอะไรอย่างนี้
งานหาอะไรอีกอ่ะ
ก็กูไปเก็บมันอะไรมากูทำไม
เอ้ยผมทำอะไรผิดอีกอ่ะ
มึงไม่ทำอะไรผิดมึงอยู่ด้วยกันได้ยังไงได้ยังไงเนี่ย
เป็นอะไร
พูดง่ายเนาะเป็นอะไรมิ้นยังทำตัวอย่างนี้
อะไร
ใหญ่คนโตก็อยู่เขารู้หรอกว่า
สรุปมิ้นเลือกใครเอามิ้นตอบพี่มา
ไม่เลือกใครก็เลือกพี่เจมส์ไง
ไอ้เจมตัวหนึ่ง
อะไรอีกอ่ะ
ไม่เราต้องมาแย่งกันให้เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่ได้แย่งกันเหนื่อยด้วยคือเขาเลือกอยู่แล้ว
ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเรื่องเกมเมื่อกี้
ไปเก็บมงเก็บมันมาเหนื่อยได้ค่าแรงมาละสามร้อยกูพอจริงว่ะ
กูก็ไปกรีดยางมาเหนื่อยยิบหายเหมือนกันมึงก็อย่างมาบ่น
ไม่คือมิ้นเลือกพี่ไหมครับมิ้นเลือกพี่เถอะ พี่ไม่ไหวว่ะแล้วประวัติไอ้ไม่ดีด้วยข่าวเฉา
น่ะเอาอีกแล้ว
ข่าวเฉาเยอะแยะ
พอไม่ดีก็มาโยงประวัติไม่ดีมาโต๊ะสนุกมาอะไรอย่างนั้น
ห้องน้ำโรงเรียน
คืออะไรห้องน้ำโรงเรียนครับ
โอ้มีหลายอย่างอะข่าวอะไรเนี่ย
ห้องน้ำโรงเรียนไม่ไม่มีประวัติอะไรเกี่ยวกับห้องน้ำโรงเรียน
อ้าวกูยังไม่ทันได้อะไรเลยกินข้าวไหม
เออเกินเนี่ย
ข้าวไหนดี
สามสิบสี่
เออเดี๋ยวพาไป
เออไปไหมล่ะมิ้นเดี๋ยวพาไปเหมือนกัน
กูขับรถเป็น
กูก็ขับเป็น
ไอ้ไอ้เลิกยุ่งเลิกยุ่งบอกพี่อ่ะพี่พูดตรงเลยเลิกยุ่ง
อะไรเกี่ยวอะไรอ่ะ
เลิกยุ่ง
พี่ก็เลิกยุ่งอยู่ดังนั้นอ่ะผมก็ชอบ
ไม่เกี่ยวกูชอบก่อน
กูชอบเหมือนกัน
กูชอบแรงกว่ากูมาที่หลังกูจำไว้มาที่หลังอย่าหวังที่หนึ่งกูบอกกูพูดแค่นี้พอไอ้หน้ากระจกนี่มันมีอะไร
เอาอีกแล้วนั่งอยู่อย่างเงี้ย มีเรื่องเลยว่ะจะได้จบจบว่ะจะได้ไม่ต้องมีใครคาใจกันสักทีว่ะ
จริงไม่ได้ไม่มีใครคาใจออกไม่ได้ออกออกมาจากห้องกูได้ หลบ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 
ทำเป็นเปล่า
ทำเป็นไหมน่ะ
พี่มานั่งตรงนี้ได้มันจะได้โชว์มันไม่ใช่หรอ
ไม่แต่ว่าให้มิ้นเลือกไปเลยจะได้จบ
ก็คือว่ามีพี่ปาล์มกับไอ้ไอ้นี่เข้ามานี่
ไม่อยากเคลียร์ปัญหารักสามเศร้า
อุ้ย ไม่ต้องเลือกหรอกเงินแม่ไม่เคยให้รับหลังนินทาแม่ตัวเอง
ผมไม่เคยพูดแบบนั้นครับ
เคยเฮ้ยมึงเอาไงกับกูแน่วะเฮ้ย
อืม
เมนเลือกเลย ว่าจะเลือกพี่สุดหล่อหรือไอ้หน้าของคก
มึงมึงเคยพูดให้คนอื่นดูดิ แม่ง
ไม่ไม่ไม่ ให้มิ้นเลือก
ระหว่างไอ้หน้าหนังเท้ากับไอ้ไอ้คนหล่อ มึงจะเลือกใครมึงรับได้ไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
รับได้
เอาดิไอ้หน้าหนังตีน
เพราะ
หนังตีนแตกด้วย
ออกไปจากบริษัทกู
ไหนกับป้ายบริษัทมึงยังไม่มีคำว่าบริษัทหกจ
ไม่เกี่ยวอันนี้ที่กู
หกจยังไม่เคยมีเลย
หอแล้วหอกจอ่ะหอกจมันเป็นอย่างนี้ไงเรียนยังไม่จบเลยมึงเคยไปใส่ชุดช็อปเด็กช่างปะ
เกี่ยว กูไม่เคยหรอกครับกูไม่อยากใส่ด้วยซ้ำ
พี่เป็นเด็กช่างมิ้นแต่พี่เคยขับซูเปอร์คัพด้วยตัวแรงมิ้นไม่ดูหลายๆคลิปได้พี่ขับโหด
ได้ มึง ทำเยอะ
อ่ะสรุปมิ้นยังชอบร้อยยี่สิบห้าอยู่ไหม
เออมิน มินเลือกเลยว่ะเลือก
ไม่ชอบไม่ชอบเลย
แล้วมิ้นชอบอะไร
ชอบ
โทษที ขอสิบเจ็ดนะ
ฮะ
ขอสิบเจ็ดนะ รออะไร
รอทอง
ของพี่ล้อดำ
กูเปลี่ยนได้ทำไมอ่ะ กูเปลี่ยนได้ ไอ้หน้าถุงเท้าไอ้หน้าโอ่ง
มึงไงหน้าคางคก มึงดูนี่นะหน้ามึงอะรอยสิวเรียกหน้า
โอ้ยไม่ดูตัวเองมึงไม่ดูตัวเองมึงดูมาดูมาดูสิวมันดูสิวมันเนี่ย
อะไร
สิวหัวบี้หัวช้าง
อู้อู้ไม่หรอ
บอกมึงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยววันไหนนะของมึงขึ้นไหนกู แหวกหมด แอบขโมยดีควาย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าทำอย่างนี้
เออมึงก็อย่าทำอย่างนี้ให้เกียรติผู้หญิงเขาบ้าง อย่า เล่ห์เหลี่ยม
อย่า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 ยุ่งกับกูเขาคบกับกูแล้ว สถานะกูอะคืบหน้าเลยเว้ยเป็นไหนตอนไหนนะ
สถานะมึงกับเขาเป็นได้แค่พี่น้อง
มึงเหมือนกันแหละเป็นได้แค่น้องชาย
น้องชายกูรุ่นเดียวกับเขา รุ่นน้องด้วย
อ่ะ
ตกลงมันเป็นอะไรกัน
มีเรื่องคงไม่ชอบไอ้ไอ้อะเนาะ
ชอบ
อ่ะ มือที่สะอาดขาวนวลอย่างนี้
อย่าจับ
อย่ามาอะไรกับไอ้พวกสกปรกอย่างนี้เลย
มึงว่าไง
พี่ทำห้องอะไรเนี่ย ตุ๊กตงตุ๊กตาเต็มเลย
โอ้ย พูดจะพูดเอาดีเพื่ออะไรวะ
ไม่ได้พูดดีทำไม่จริงนี่เนี่ยคืนนี้ไปดูหนังกันไหม ฟาสเก้า
แหม
หาดูหนังเหรอวะ มีความสุขเว้ยพักนี้อามิน พี่อยากคบนะ พี่อยากคบกับมิ้นจริง
เอ้ย ทำอะไรลงไปวะน่ะ
พี่รักมิ้นจริง
เอ็น มาพบกับเถอะ
รู้แล้วเหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ
อะไร
มิ้นเขาว่าพี่ด้วย พี่ชอบมิ้นจริงๆ ว่าไง
จะทำอะไรอ่ะ
จุ๊บมือตามสไตล์คนรักเก่า ทองสองบาทไม่น่าดูออกจากเสื้อทำไมคอมันโล่งอย่างนี้ล่ะ
ไอ้ไม่ได้ใส่มา สองบาทหรือสามนั่นน่ะทำไมโป่งยัง
ฮะ มิ้นอยากเปลี่ยนไหม
อย่า ซื้อให้เอง เอาเลยสองบาท
ทำไมมิ้นถึงน่ารักขนาดนี้โรแมนติกอ่ะเหมือนนั่งบนเรือยอชต์แล้วจิบไวน์เบาๆ
อย่าเพ้อเจ้อว่ะ
เดี๋ยวพี่หาของให้น้องมิ้น
ทุเรศมินดูดิทุเรศมินดูดิ
มีอะไรอ่ะ
จอดอะไรยังไม่รู้เนี่ย ตูดตัวเองนะเนี่ย
เอ้าใช่เหรอ
ทุเรศเห็นไหมมินไอ้ไม่เคยทำอะไรสกปรกแบบนี้
อ่ะมันสกปรกหน่อยอ่ะ ผมถามคุณตรงๆเลยมันสกปรกไหม
แล้วมันใช่ที่แบบว่าเหินตูดขึ้นมาตดไหม
เอาผมจะหาของของผม
ที่มาบังเอิญอะไรตรงนี้
โอ้กูน้อยใจจบปะพอแล้วพอแล้วพอพอพอ
ไปเถอะ มันไม่มีใครอะไรหรอกแต่ว่ามันตดได้แต่ว่าไม่ได้จำเป็นที่ต้องแบบ แบบนี้ขึ้นมา
ไฟไม่โต
แล้วทำไมล่ะ ไอ้นี่ชอบทำอะไรที่มันเป็นแบบไม่สมควรทำมาก ทำตดฝรั่ง
คบกับพี่ไหม เอาคบกับพี่เดี๋ยว คบกันแล้วนะเป็นแฟนกันแล้ว
เขายอมรับหรือยัง
นะเอาเดี๋ยวเรากดเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสถานะ เดี๋ยวดิกดดิ
มึงอย่าบ้าพี่
กูไม่บ้า
เอามินก็คบกับพี่หรือยังเอามินคบหรือยัง
คบแล้วเนาะฮะ
ยัง
หลอนอะไรเนี่ย
จะไปไหน
ไปขุดไปเก็บมันบ่อยมึงตากแดดเยอะเกินไปไหมเนี่ยมึงงงเลย
คบกับพี่เถอะ
เออ บ้าไหมเนี่ยพี่
เอากูก็ขอเขาตามสเต็ปกู
เขาไม่คบ
แล้วเหมือนเขาคบกับมึงอะ
อะไรผมยังไม่ได้ขอเลย
ไอ้นี่เลี้ยงมาน่าเต็มเท่าฝาหอยพอแล้วพอแล้วไอ้เลิกเลิกยุ่งเลิกยุ่งกับแฟนกู
พี่ก็เลิกยุ่งเลยไหนแฟนพี่
มึงเลิก
อุ้ย อย่า
มะม่วงมาไอ้เหี้ยไว้ทำมาหากินของกู
มึงเลิกอยู่กับแฟนกูสักที
ไหนแฟนมึง ถามทีว่าไหนไหนก็ว่าแฟนมิ้นคือแฟนเขาเหรอ นะมันก็เป็นหลงตัวเองรู้ตัวไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ
อะไร ไม่รู้ใครๆก็ทำกัน
คือมือ
เฮ้ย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 